เศษใส่ปุ๋ยนะคะ ปลูกทุเรียนห้าปีตายหมดเกลี้ยง แล้วก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ปลูกใหม่อีกรอบหนึ่ง อะไรนะ ปุ๋ยอะไร ปุ๋ยคอก
แกบดำ
แกบตาม
อุ้ยพอกใส่แล้ว
ไม่ยอมแพ้ได้จ้ะ ปลูกใหม่อีกรอบนึง
ตาย ตายไปสามต้นแล้ว
ตาย เงาะก็ปลูก ทุเรียนก็ปลูก ทุเรียนท่วมหัวห้าปีจ้ะตายหมด แกก็ไม่ยอมแพ้ แกก็ปลูกอีกรอบหนึ่งจ้ะ
สู่ไม่ได้กินเลยของแพง
ก็มีแต่แกบนี่นะ
ใส่สีเกะ พอดีเลยอ๋อ
แกบใหม่นะแม่ ไม่ได้แกบเผานะ แกบใหม่นะน่ะ
ไม่หมายเหมาหันไม่ไปทางไหนวะ ดูใน YouTube ลืมไปแล้ว
<laughs> หันไปไปทางไหน
เออลืม
ลงแล้วจะหันไปทางไหนล่ะ
ดู YouTube ลืม
อย่าขึ้นมาก ดินมันหลอกเราทั้งตูดนั่น
นี่แหละ
ตอนนี้เราก็ขุดหลุม ปลูกพุทรา สามรส ขี้บัวอะไรเนี่ย
ที่วัวเผา แบบเผา ทุเรียนเขาทาบยอดมา
ก็ต่อยอด
อืม มีอะไรบังแดดให้มันเลย
เสียงปั๊มตัด ไม่ได้เปิดน้ำเลย
โอ้ยมีแต่แกบทั้งนั้นเลยมีแกบดำทั้งนั้นเลย
วันนี้เราก็ปลูกทั้ง พุทราสามรส แล้วก็ ทุเรียนหมอนทองจ้ะ อันนี้ในสวนของแม่จ้ะ <laughs> กระท่อมเขา เดี๋ยวจะพาไปดู ขนุน ที่ออปลูกไว้จ้ะ ได้จัก สองสามปีแล้ว อันนี้มะม่วงต้นสูงนี่มะม่วงพันช่าง ช่างอะไรช่างแกะจำไม่ได้ลูกยาวๆลูกละสองโลจ้ะ ซื้อมาทดลองดู ว่าเขาจะอร่อยไหม นี่จ้ะ ขนุนดกดกแม่บอกว่า โอ้ยทำไมต้นนิดเดียวดกเกิน ลูกงามงาม ต้นสูงเท่าออนเลยจ้ะมีลูกเลย คลิปนี้ออก็ขอลาเพียงแค่นี้ได้จ้ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายทุกคนจ้า บ๊ายบายจ้ะ